วันนี้เราจะไปรับไก่ป่านะครับ ที่สวนผึ้งนะครับ เราจะเข้าป่ากันครับ
เข้ามาในป่านะครับ
พี่มั่มรุ่นพี่ที่อยู่สวนผึ้งครับ แกจะแบ่งไก่ป่ามาให้เราเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าหน้าตาเด็กๆ จะเป็นยังไงนะครับผม
ถ้าหากว่ามันจะ 4-5 ปีนะ จะรู้เลยว่ามันแก่น ถ้าอย่างนี้ไม่แก่นละ ถือว่าโต โตละ เนี่ย ไซส์อย่างเงี้ย แสดงว่าตรงเนี้ยที่ของมัน
เจอไก่ป่าแล้ว
เฮ้ย พลเจอไก่ป่าแล้ว
<laughs> เดินหามาต้องนานเจอแล้วไก่ป่า อยู่นี่เอง
ดูไอ้ตัวที่คอสวยๆ นี่
นู่นนะคอทองเลยสวยแล้วตัวเมียตัวนะ พี่มั่มแล้วต้องโรยโปรยอาหารให้มันกินไหมครับ หรือว่าไม่ต้องธรรมชาติ
อาหารมันอยู่ข้างในครับ
อ๋อ
ให้ตัวไหนคอสวย
นี่ไง คอทองเนี่ยสวย
ให้ตัวนี้ตัวนอกเนี่ย เนี่ย
เออ สวยดิ สวยดิ
สองตัว ไอ้ที่เหลือมันยังตัวเล็ก
ใช่
รุ่นเล็ก แต่สี่ตัวรุ่นใหญ่
ไอ้ตัวนั้นตัวเมียตัวนั้นสวยนะ คอเขาจะออก
ไปเข้าบ้านลูก
ไอ้ไก่บอก โอ้ยยังไม่ได้กินอะไรเลย
มันต้องเดินอ้อม
คือเราจะต้อนให้เข้าไว้ใช่ไหมมั่ม
เข้า เนี่ยคนเดินอ้อม เนี่ยโบกมือหน่อย อย่าให้มันตื่น ค่อยๆ นะ ช้าๆ ช้าๆ ช้าๆ
ตัวผู้นะครับ
ช้าๆ
เราต้อนไก่ป่าเข้าไปแล้วนะครับ
ไม่มีอยู่หกตัวเนี่ย
ใช่ หายไปตัว
เราต้อนไก่ป่าเข้ามารวมกัน
ใส่ลูกกระทาไอ้เหมือน
ตัวนิดเดียวเองอะ
กระทาเลย
นี่ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวผู้
เยอะไปแล้ว
ไม่เยอะเลย
เดี๋ยวจุกตาย
นู่น
เอ้ยกินเก่งนะ
ตัวนู้นเนี่ย
ใช่ตัวนั้นตัวนั้นอ่ะ
สูงไปเลยเนี่ยตัวเท่ากันอ่ะ
หกตัวตัวใหญ่
ใช่
ตอนนี้ตัวผู้แล้วหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวก็ตัวเมียสองตัวเนี่ยเดี๋ยวดูว่าตัวไหน
ไอ้นี่มันแข็งแรงหมดแล้วนะ
ใช่ อันนี้มันรอดแต่ตัวเล็กเนี่ยมันยังอ่อนแออยู่
ไม่ตัวเล็กเนี่ยมันแข็งแรงหมดแล้ว
นี่จับได้เจี๊ยบได้หนึ่งตัว หน้าตาน่ารักเชียวอุ้ยมันบิน
ไปไล่มันเข้าไปเออไล่มันเข้าไปเอาพลิกพลิกตะแคงลง อ้าว ให้ออกดู
ออกหมด
ตัวมันเล็ก
ไปเที่ยวกรุงเทพนะจ๊ะ
แหมอยู่
ไปเที่ยวกรุงเทพนะลูกนะตัวนี้สวยว่ะนะหัวมันอะ
เอ้าไป พี่ว่ามันเป็นเก่งอ่ะผมเป็นไก่ป่าจริง
เออมันมีนี่สวยนะ
เออหงอนนะ
ลายสองตัว
สองตัว
เฮ้ยโดนอีกด้วยนะ
โดนตัวมันเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวนี้สวยอ่ะ
ไหนเอาดูกันได้ใกล้เลยมีหงอนต้อง
มีลายมีลาย
ลาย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 
ต้อนมาต้องไปกิน
ไปอยู่กรุงเทพ
เฮ้ยบินไกลนะ
เออตัวนี้เลยใส่กล่อง อยู่กรุงเทพเฮ้ยเป็นไงอันนี้เจ้าสาว
อยู่กรุงเทพนะ อยู่กรุงเทพนะจิตตาเลย
ลูกไก่ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ ดูแล้วสุขภาพแข็งแรงดี ลองให้น้ำนิดนึงอาหารหน่อยนึง เขาก็มากินกัน